ไป เราจะพาทุกคนผัดกะเพรา โดยกล้องที่จุด ติดอยู่ที่หน้าอกผม ส่วนเชฟฟิวกำลังทอดไข่ดาว ขั้นตอนแรกเราก็ต้องใส่พริกกระเทียมก่อนนะทุกคน เออ ใส่กระเทียมก่อน ใส่น้ำมันไปสักสองกิโล ในการผัดกะเพราหมูนะทุกคน ถ้าใส่กิโลเดียวเดี๋ยว จะไม่เป็นดราม่านะใส่สักสองกิโลนะ กล้องเราก็จะเขย่าหน่อยนะทุกคนพร้อมติดอยู่ที่หน้าอกนะ หมูด้วยสองกิโล ใส่น้ำมันสองโลหมูสองโลนะทุกคนนะ อัตราส่วน อร่อยมากผมบอกเลย นี่เห็นไหม ห้ามเบาไฟนะทุกคนผัดกะเพราเนี่ยเบาไฟไม่ได้เดี๋ยวไม่อร่อย ไข่ดาวไข่ดาว ทุกคนดูไข่ดาวนี่ อันนี้มีกะเพราไข่ดาวนะ ดูกันยาวๆแบบเต็มๆเลยนะทุกคนเอาแบบ เสร็จสับเลย ว่าเขาผัดกันยังไงนะ ฟังเสียงกระทะฟังเสียงไฟนะทุกคนนะ ผัดแบบไม่ต้องใส่น้ำเลยนะทุกคน หกหมดแล้ว นี่ เดี๋ยวจะหาว่าผมทำไม่เป็นนะ จับกระทะโดยที่ไม่ต้องใช้ผ้านะ จับแบบจีนนะทุกคนเนี่ยเห็นไหม ดูใกล้ๆดูใกล้ๆเดี๋ยวใกล้เยอะเดี๋ยวโทรศัพท์ตกเลย แล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุง เป็นซอสปรุงสำเร็จนี่ทุกคนดูนี้ ซอสปรุงสำเร็จนะ ซอสหอยปรุงสำเร็จ สักสองช้อนนะ นี่ยังไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำเลยนะทุกคน ดำมาก หรือผมใส่ไปแล้ววะ ลืมเลย มั่วเริ่มมั่วแล้วทุกคน กะเพรามั่วจ้ะ ผมใส่มั่ว นี่ดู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 ทุกคนดู แล้วก็จะใส่กะเพรา กะเพราครึ่งถุง นี่ทุกคน ไม่ต้องใส่น้ำนะกะเพราหมูแบบแห้งๆ ขอใส่ซีอิ๊วดำอีกสักหน่อย เพิ่มสีสันนะ เดี๋ยวจะโรยด้วยพริกชี้ฟ้าเห็นไหมทุกคนนี่พริกชี้ฟ้านะ นะ นี่ทุกคนดูดิ เขาแต่งสีแล้วนะดูดิ ดูควันควันดูคนดูอ่าใครที่ชอบคลิปนี้ผมฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับกะเพราหมูแสนอร่อยบ๊ายบายครับทุกคน